วันนี้จะมาโมเขา Kamen Rider zo เขาเดิมเนี่ยมันเป็นสายกีตาร์
มีคนโมมาอันนี้ซื้อมา
แต่ผมต้องการเขาแบบนี้
แท่งตรงๆสีเขียวจุกใสๆสีแดง
เราไปสั่งเข็มมาเข็มก้านใหญ่
เอ๊ะมันมีตุ่มข้างบนให้ด้วยอะ
มีตุ่มด้วยถอดเขาน้องก่อนเลย อืม
ค่อยๆขัดนะผมไม่อยากขัดให้มันกินเนื้อไวนิลอ่ะพอเราขัดตรงนี้เรียบใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บงาน
ให้เรา mark จุดไว้ก่อนว่าเขาอยู่ประมาณไหนตอกเข้าไปเลย
คุณเห็นไหมผมเอาฝั่งแบนหันเข้าหน้าเราความลึกต้องเท่ากันลุย
อีกนิดนึงเออเท่ากันแล้วเห็นไหมผมใช้ ยู วี Resin Hard
ทดสอบมาแล้วว่าทำน้ำได้ทำอะไรก็ได้ใสๆอ่ะ
ยี่ห้อนี้ดีสุดหยดมันลงไปเอามาจิ้มฟันแต้มให้มันเป็นหยดน้ำแล้วเราก็เอาไฟ ยู วี ฉายแป๊บเดียว
ยู วี นี่ห้ามเข้าตานะคุณ
อ่ะเขาเสร็จแล้ว
เดี๋ยวผมจะทาเขาสีเขียวผมใช้สีของวอเลโฮ
เขาจริงๆอ่ะ original เขามันเป็นยางแต่เราใส่เป็นเหล็กไปเลยแข็งแรงเราจะใช้สีแดงไกอานะเป็น Clear Death สีแดงใสแต้มที่จุก
แต่ละ
ยังเดี๋ยวเราต้องกั้นแล้วก็ไล่เฉดนิดเดียว
อืม
เสร็จแล้วไปยืนหล่อๆได้เลย